สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาลงเห็ด ตับเต่าข้างรั้วบ้านเด้อค่ะนี่ นี่ ได้เชื้อเห็ดตับเต่ามามาเช้านี่ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ได้ลงยามเช้านี่แหละ ข้างรั้วบ้านเนาะ บ่มีทีบ่มีอันนี้ลงก็ลงข้างนี่แหละอันนี้ต้นลังจืด ลงไว้แถวนี่แหละ อันนี้เราก็ขุด ไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ขุดไว้เรียบร้อยแล้ว หน้าจอบหนึ่ง ประมาณสามสิบเส้นนี่แหละ เพราะมันบ่หลายเนาะ เชื้อหาก่อนค่ะนี่ ใส่ลงไป มันแตกก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้อง แตกก็บ่เป็นหยัง ใส่ลงไปใส่ระยะห่างกัน สี่ห้าเส้นนี่ค่ะใส่ลงไป ใส่ลงไป นี่ค่ะ ใส่ให้หมดเลย เนาะเห็นบ่ ใส่ลงไปค่ะเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็กลบดิน กลบดินก่อนค่ะ กลบเลย เนาะค่ะเนาะกลบดินเสร็จ กลบดินเสร็จแล้ว กลบดินแล้วเหรอ ทีนี้เราเอา น้ำเชื้อราดเดี๋ยวเขย่าก่อน ตอนมันอยู่ข้างล่างนี่เนาะ เชื้อราด น้ำเชื้อราดลงไปค่ะ ราดมองที่เฮาเอา ลงก่อนเชื้อเห็ดเนี่ยค่ะ ราดลงไป เนาะ ราดให้มันเปียกๆชุ่มๆไปเลย ปึ๊บจนหมดขวด อ่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อย อันที่นี้เรามารอชมประมาณสามสิบถึงสี่สิบห้ามื้อเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามารอชมว่าเห็ดเชื้อเห็ดที่เราลงไปนี่จะเกิดบ่ ช่วงนี้มันก็ชุ่มชื้นดีอยู่ เราก็บ่ต้องรดน้ำเนาะพี่น้อง ฝนก็ตกซุมื้อดีอยู่ อือค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสามสิบมื้อเรามาตามผลกัน จ้า สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ